เรื่องเล่าจากถิรชัย
มหาลัยฮาร์วาร์ดเขาแนะนำให้การสร้างนิสัยแห่งความสุข 20 ประการไว้ดังนี้
อืม
1. Be grateful ก็คือสำนึกบุญคุณคนที่ดีต่อเรา อันนี้เขาเรียกความกตัญญู
อืม
ผู้ใดสม่ำเสมอผู้นั้นเพื่อนแท้ ผู้ใดกตัญญูผู้นั้นเจริญ
อืม
นี่เป็นข้อแรกเลยนะ be grateful
อืม
2. Choose your friends wisely
อืม
เลือกเพื่อนอย่างชาญฉลาด
ฮะ
คือเลือกคบเพื่อนนะพูดง่ายๆ 3. Cultivate compassion ให้ความเห็นอกเห็นใจแก่คนอื่น 4. Keep learning
อืม
มันเรียนรู้ฮะ
อืม มันเรียนรู้ศึกษาอืม
การเรียนรู้มัน long life learning อ่ะมันเรียนได้ตลอดชีวิต 5. Become a problem solver ก็คือเป็นผู้แก้ปัญหาได้
อืม
6. Do what you love
อืม
ทำ
อืม
เราชอบ
ในสิ่งที่
ที่
อะไรรัก
คุณรัก
จะรักทำในสิ่งที่ตนรัก
อะไรอืม
7. Live in the present ก็อยู่กับปัจจุบัน
อืม
อืมอันนี้สำคัญอ่ะอืม
โอเคเมื่อคืนเมื่อเช้าคุณก็พูดจั่วหัวแต่เช้าเลย
อ่าครับอืม อืม
8. Laugh often หัวเราะบ่อยๆ
เอ้ยฟัง
อืม
Morning Talk นี่แหละครับอืม
9. Practice forgiveness
นะรู้จักให้รู้จักรับ
ฝึกการให้อภัย
อืม
10. Say thanks often
เออ
คูกล่าวขอบคุณเสมอเสมอ
ขอบคุณเสมอเสมอฮะ
11. Create deeper
อืม
อืม
connections สร้างความสัมพันธ์ลึกล้ำลึกล้ำก็จะลึกล้ำขนาดไหนก็เป็นเรื่องที่คุณต้องไปถามกันเองคุณยุทธพงศ์แกชอบสร้าง
สร้าง ความสัมพันธ์ลึกซึ้งลึกซึ้ง อืม
จ้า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 
12. Keep your agreement
อืม
อันนี้สำคัญมากในชีวิตของคนนะรักษาสัญญาคำพูด
ฮะ อืม อืม
13. Meditate ทำสมาธิฮะ
โอ้
ฮะ
โอ้นี่
นี่ไง
ทางพุทธเลยนะเนี่ยอืมอืมอืม
นี่แหละ ทางพุทธเลย เมื่อวานผมเพิ่งคุยคุณพลอากาศเอกจิรวัฒน์มูลศาสตร์จะมาสวัสดีปีใหม่ผมกับคุณพลอากาศเอกวรฉัตรธารีฉัตร แกเป็นนักทำสมาธินะคุณเสแฟรงค์เนี่ย
อืม
แล้วบอกพี่เดี๋ยวทำสัก ช่วง3ช่วงช่วงละ5 ทีก็ได้เพราะว่าจะเผื่อหัวใจพี่จะดีขึ้น
อืมอืมอืม
แกบอก จะติดตามทำสมาธิฮะ meditate นะนี่ก็เป็นหนึ่งในฮาร์วาร์ด นะฮะเป็นหนึ่งในกฎของฮาร์วาร์ดด้วยนะ14 Focus on what you are doing คือตั้งมั่นในสิ่งที่กำลังทำ
อืม
15 Be optimistic มองโลกในแง่ดี คุณยุทธพงศ์แกก็จะมีเรื่องนี้เยอะ
ครับ ครับ
16 Love unconditionally
อืม
รักอย่างไม่มีเงื่อนไข
รักไม่มีเปลี่ยนแปลง
รักอย่างไม่มีเงื่อนไข
เออ
ไม่ว่าจะทำอะไรให้หรือขัดใจ นะถ้ารักก็ไม่มีเงื่อนไขล่ะ
นี
อืม
่
17 Don't give up อย่ายอมแพ้
อืม อย่ายอมแพ้
18 Do your best and then let it go
อืม
ก็คือว่าทำดีที่สุดแล้วอย่ายึดติด
ครับ
อืม
19 Take care of yourself
อืมดูแลตัว
อืม
ดูแลตัวเอง
เองหน่อยนะ
และ
อืม
20 Give back to society
โอ
อืม้
รู้จักตอบแทนสังคมบ้าง
ครับครับได้
ใช่ครับ
อย่าง
แล้วอย่าลืมอืม
ถ้าเรายกตัวอย่างตอบแทนสังคมสุดๆที่เพิ่งผ่านไปก็คือคุณนนท์พันธ์ล่ำซ
ฮะ คุณแป้งนี่แหละครับ
ชัดเจนที่สุดแล้ว
ำมีตังค์แล้วใช้
อืม
อืม
คุณซูมอ่ะเขียนลงหน้าห้าไทยรัฐให้เลยอ่ะพี่ซูมผมอ่ะอืม
นะแล้วก็ บุคคลแห่งปีอ่ะ
คือเป็นคนที่ให้กับสังคมอ่ะ
เออ
ถูกต้อง
อืม อยากจะมีคนอย่างเงี้ยเยอะ
เอา 20 ข้อก็ส่วนใหญ่ก็อ
ๆจำกันให้มั่น
ยู่ในทางพุทธ
นะ
นะที่ฮาร์วาร์ดเขาก็ยังยอมรับว่าแนวทางและแนวทางนี้สามารถที่จะทำให้ชีวิตนั้นมีความสุข
อืม ครับ
แล้วก็เป็นนิสัยแห่งความสุขที่เราควรจะมีติดตัวไว้20 ประการนะครับ
ครับ
อืม
ก็ขอให้มีความสุข แล้วก็สนุกกับการดำเนินชีวิตต้อนรับปีใหม่
เรื่องเล่าจากถิรชัย